สวัสดีค่ะ เอส พี พรพร Family นะคะ วันนี้พามาชม ต้นส้มแขกค่ะ ต้นส้มแขกหน้าบ้านนะคะ เก็บภาพมาให้ชมกันค่ะ แตกยอดสีสวย พาไปดูต้นนะคะ ต้น ต้นของส้มแขกค่ะ ต้องเอากล้องมุดกันนิดนึง เก็บภาพมาให้ชมนะคะ นี่คือต้นของส้มแขก นี่ค่ะ เป็นลำต้น แล้วก็จะแตกกิ่ง แตกกิ่งขึ้นมาแบบนี้ แล้วเขาก็จะคล้ายๆกับไม้เลื้อยอะค่ะ แต่ก็ไม่ถึงกับเลื้อย เป็นกิ่งยื่นออกมา อันนี้ต้องทำเป็นโครงขึ้นมาเพื่อไม่ให้กิ่งเขาลงไปอยู่ที่พื้นค่ะ เวลามีลูกก็จะได้เก็บง่ายๆ แต่ช่วงนี้ไม่มีลูกให้ดูเลย ชมต้นชมใบแล้วก็ยอดนะคะ ยอดอ่อนๆ อันนี้ก็สามารถเอามาทำอาหารได้นะคะ ส่วนมากก็จะเอามาเป็นต้มกระดูกหมู คล้ายๆกับยอดชะมวงอะค่ะ รสชาติเขาจะเปรี้ยวคล้ายๆกัน ก็เก็บภาพมาให้ชมกันแค่นี้นะคะ ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ